สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับวันนี้ผมตระกูลลิมิตนะฮะพาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนหลอดไฟนะครับซึ่งหลอดไฟตัวนี้เป็นของแบรนด์ OSRAM นะครับชื่อรุ่นว่า OSRAM LEDriving XLZ นะครับตัวนี้ก็คือเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ตามชื่ออยู่แล้วนะครับซึ่งคุณสมบัติของเขาเนี่ยแน่นอนว่ามันดีขึ้นกว่าหลอดเดิมที่มาจากโรงงานนะครับแล้วก็ใช้ได้กับรถยนต์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันสิบเจ็ด ของ Isuzu D-Max ด้วยนะฮะซึ่งวันนี้ฮะจะไล่เรียงรายละเอียดคุณสมบัตินะครับว่าการเปลี่ยนอย่างไรนะครับแล้วก็ใช้ขั้วแบบไหนบ้างครับนี่คือกล่องแพ็กเกจของหลอด แอล อี ดี จาก OSRAM นะครับตัวนี้ฮะคือรุ่นที่เราจะนำมาติดในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แอล อี ดี ก็คือจะให้แสงสีขาวนะครับเดี๋ยววันนี้ฮะ มามาลองติดตั้งกันดูครับว่า ติดตั้งง่ายดายอย่างไรนะครับผมบอกเลยว่าคุณไม่ต้องไปตัดแต่งสายไฟนะครับ แค่เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับล็อกเข้าไปที่ตัวโคมนะครับแล้วก็ ดูเรื่องของสายให้เรียบร้อยนะครับก็สามารถใช้งานได้ทันทีครับอันนี้คือหลอดที่เป็นหลอดไฟหลักก็คือนี่เลยไฟที่อยู่ในโคมโปรเจคเตอร์ ตัวนี้ก็ขั้วคนละขั้วตัวนี้นะฮะให้ดูขั้วที่ข้างกล่องตัวนี้จะเป็นขั้ว เอช แปด เอช สิบเอ็ด แล้วก็ เอช สิบหก นะครับ อ่าเห็นไหมครับเขาบอกว่ารับประกันหนึ่งปีตัวที่ตกลงมานะครับนี่คือนี่เลยซองนะครับสำหรับสายรัด สมมุติว่าสายมันยาวไปดูแบบไม่เรียบร้อยแต่ผมบอกเลยเดี๋ยวผมติดตั้งให้ดูเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องรัดเลยนะครับเก็บไว้ใช้ อย่างอื่นได้ทีนี้นะครับขั้นตอนนะฮะไม่ต้องยุ่งยากอะไรครับเราก็หยิบออกมาเลย ไอ้ยางเนี่ยมันจะเป็นยางที่กันน้ำนะครับไม่ต้องไปเอาออกมันใส่ได้พอดี ก็ตัวนี้ใช่ไหมครับกับตัวกล่อง control ตัวนี้ อ่ะมันจะมีปลั๊กอยู่ง่ายๆครับคุณเห็นร่องตรงนี้ไหม นะกับเขี้ยวตรงนี้นะเอาให้มันตรงกัน ก็ใส่เข้าไป เดี๋ยวนะ ปึ๊บนี่แล้วเขามียางนะกันน้ำเสร็จสับปึ๊บเสร็จแล้วหมุนตรงนี้ นี่ฮะมันก็จะมาเป็นแบบนี้ อ่ะ อันนี้คือหนึ่งชุดนะ เหมือนกันนะครับทำเหมือนกันหลังจากเตรียมตัวหลอดไฟ แอล อี ดี Driving ของ OSRAM ไว้แล้วนะครับทีนี้ผมก็จะมาถอด มันจะมีขั้วนี่ฮะเห็นไหมครับ ก็ดึงตรงนี้ออกก่อน อ่ะนี่ฮะจะเป็นขั้วแบบนี้นะครับเสร็จแล้วตรงนี้คุณก็หมุน นี่ฮะ กึ๊บ แล้วก็แนะนำนะครับหลอดเก่าเนี่ยคือถ้ามันยังไม่ได้เสียหายเนี่ยถ้าคุณอยากจะเก็บไว้ใช้ก็อย่าเอานิ้วไปโดนเดี๋ยวมันเป็นเป็นรอยแล้วมันจะเกิดปฏิกิริยานะครับมันจะทำให้หลอดในอายุสั้นด้วยอย่างตัวนี้นะครับเรื่องของ ค่าที่เขาแจ้งไว้ก็คือมี Input นะครับ Input Voltage นะครับอยู่ที่ สิบเอ็ด โวลต์นะฮะถึง สิบหก โวลต์นะครับแล้วก็ Input Power นั้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ แล้วก็ตัว Input Current เนี่ยฮะ Max นะครับเต็มที่อยู่ที่ สองจุดแปด แอมป์อ่ะก็ดูค่าตามนี้ได้ ก็ง่ายๆฮะนี่ครับ คุณก็ใส่ไปนะครับ ง่ายๆเลย มันจะมีล็อกอยู่นะผมก็หมุนเข้าไป กึ๊บ เนี่ยครับยางอะฮะยางตัวสีแดงๆมันทำให้มันแน่นแล้วก็จะมีตัวนี้ใช่ไหมครับคุณก็ เอามาใส่ ใส่ปลั๊กไปเรียบร้อยเนี่ยครับคือถ้าใครไอตัว ไอตัวเข็มขัดรัดเนี่ยคุณก็รัดไว้ก็ได้เนี่ยรัดอย่างนี้ก็จะได้แบบว่าไม่ระยงระยางก็ได้แล้วเวลาขับไปจะได้ไม่ต้องไปเคาะนะครับก็รัดไว้ ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูนะครับว่าแสงสีขาวนะครับ หกพัน เคลวินนะฮะมีความสว่างแบบใดบ้างนะครับเมื่อใช้งานจริงนะฮะที่สำคัญครับคุณสมบัติของเจ้า แอล อี ดี Driving XLZ ตัวนี้นะครับมีขั้วหลอดให้คุณเลือกอีกหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น เอส สิบเอ็ด นะครับ เอส สิบหก นะครับหรืออย่างนี้ฮะกล่องที่ผมถืออยู่นี่เป็นตัว เอส บี สาม นะครับแล้วก็ เอส บี สี่ นะก็สามารถไปเลือกซื้อนะครับจากที่ตัวแทนจำหน่าย หลายๆที่ทั่วประเทศได้นะครับว่าบอกเขาว่าคุณใช้รถรุ่นนั้นรุ่นนี้ดูจากคู่มือก็ได้ว่ารถคุณนั้นใช้ขั้วหลอดรหัสใดนะครับ ก็เห็นได้ว่าหลอดไฟ แอล อี ดี Driving XLZ ตัวนี้นะครับมีค่าความสว่างที่สว่างขึ้นกว่าหลอดเดิมนะครับ สีแล้วก็แสงค่อนข้างคมนะครับเนื่องจากว่าเป็นแสง แอล อี ดี ที่สำคัญคือประหยัดไฟมากกว่าหลอดฮาโลเจนเดิมอยู่แล้วนะครับด้วยคุณสมบัติที่มีอยู่นะครับสำหรับราคาเจ้าตัวนี้นะครับ แอล อี ดี Driving XLZ นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทนะฮะก็ใครที่อยากได้หลอดไฟที่มีคุณสมบัติที่ดีขึ้นนะครับอยากได้ แอล อี ดี คมชัดมากขึ้นก็ตัวนี้ถือว่าเป็นทางเลือกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับราคาไม่รุนแรงเกินไปนะครับผมเองนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม MassAutoCar นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสาระดีๆนะฮะแล้วก็ความรู้หรือว่าเรื่องของการรีวิวรถยนต์นะครับจะพยายามนำมาเล่านำมาบอกกันเช่นเคยนะครับวันนี้ผมตระกูลลิมิตและทีมงานของเว็บไซต์ MassAutoCar ทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ